มาดูสถิติกันหน่อยนะคะคุณผู้ชมว่าในวันนี้ 8 จังหวัดภาคเหนือค่ะมีการรายงานพบผู้ป่วยรายใหม่เพิ่มขึ้นเท่าไหร่กันบ้างนะคะสำหรับ 8 จังหวัดเดี๋ยวไปดูตัวเลขพร้อมๆกันนะคะว่ามีผู้ติดเชื้อเพิ่มเติมเท่าไหร่และยอดสะสมของแต่ละจังหวัดเป็นอย่างไรกันบ้างนะคะมาดูในส่วนของจังหวัดเชียงใหม่เพิ่มเติมวันนี้ผู้ติดเชื้อเพิ่ม 23 รายค่ะยอดสะสมอยู่ที่ 3,789 รายนะคะที่จังหวัดลำพูนค่ะเพิ่ม 7 รายยอดสะสมอยู่ที่ 283 รายนะคะจังหวัดเชียงรายค่ะเพิ่ม 3 รายนะคะยอดสะสมอยู่ที่ 438 รายที่จังหวัดลำปางบวกเพิ่ม 1 รายค่ะยอดสะสมอยู่ที่ 227 รายที่จังหวัดน่านเพิ่ม 1 รายนะคะตอนนี้ยอดสะสมอยู่ที่ 108 รายค่ะจังหวัดแพร่ 1 รายค่ะยอดอยู่ที่ 79 รายที่จังหวัดพะเยาและจังหวัดแม่ฮ่องสอนไม่มีผู้ติดเชื้อเพิ่มเติมนะคะยอดผู้ป่วยติดเชื้อก็ยังคงเท่าเดิม 87 รายและ 40 รายค่ะ
ค่ะก็จะเห็นได้ว่าตัวเลขค่อยๆลดจำนวนลงนะคะจากการที่เราไม่ได้ออกไปทานข้าวหรือว่าออกไปจับกลุ่มทำกิจกรรมกันนะคะแต่อย่างไรก็ตามก็ยังคงต้องเฝ้าระวังกันต่อไปค่ะ